เขียวงามมันสอนครับ นะครับ เขาก็งามดีปีนี้ ครับเมื่อคืนฝนตกเลยครับพี่น้องครับ ตกแห้งเติบอยู่ช่วง ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละนะครับแต่ว่าก็ตกบ่โดนนะครับแต่ว่า เมื่อวานนี่ตกแห้งนะครับตกจนหอดแจ้งนะครับก็พอมีน้ำขึ้นมานะครับน้ำเต็มสาเลยครับพี่น้องครับ จมโดนไรจมดูไรว่าสวงว่าหันว่าฝนบ่ตก น้ำสองมือน้ำเต็มสาเลยนะครับ คือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องลงทงลงนาคือเก่า หาเลาะ ยิงนกคือเก่านะครับ ลงทง นะครับคิดว่าเมื่อคืนฝนตกหามัน หน่อยฟิงแดดนะครับ ส่วนมากมีนกเขาชวาครับพี่น้องครับนกเขาใหญ่โอ้ยหายากแฮงนะครับ สิพ่อพี่น้องไปลอง เปิดลำโพงหม่องเก่าของบ่ นะครับ ผมเอาลำโพงมานำอยู่มื้อนี้ ไปเปิดลำโพง นั่งสูบนั่งเจาะเบิ่งจะเข้านะครับคันบ่เป็นทางเราจังหาขี่รถเลาะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวไป มื้อนี้ผมมีลมมาเท่าใดเนาะบ่ได้สูบเลยครับ เหลือยิงจาก เหลือมื้อนั้นก็ โอ้ยเหลืออยู่ 3,000 อยู่ครับ เหลือจากมื้อนั้นก็ มาเลยบ่ได้สูบบ่ได้เติมลมครับเด็กตัด 1,800 คือเก่า 1,900 1,800 นะครับไปเฮ้าพี่น้องครับ ไปลุ้นไปนำกันนะครับ นกเอี้ยงครับ แต่ว่ากัน มากระเทียมทอดก็ได้การอยู่เด้ครับนกเอี้ยงนะครับกระดูกแข็ง เห็นเขาว่ามากระเทียมทอดกรอบๆนะครับ ได้การอยู่แต่ว่าผมบ่อันนี้หรอกครับนกเอี้ยง เขาใหญ่ โอ้ไกลครับ60กว่าเมตรพุ่นล่ะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ พูนผลต้นพูน นะครับไกลเติบอยู่60กว่าเมตรพุ่นนะครับ ตุบ แน่นกเขาชวาบินเขา ไปเบิ่ง ตกลงไสบุนี่ ไปทางไหนครับไปทางผีดีกว่าเว้ย เขาแล้วคือเป็นเรื่องเหลืองเนาะ เดี๋ยวครับ คืนฝนตก เมื่อคืนก็มื้อวานมื้อคืนวานครับตกแห้งเติบนะครับ ตกสงสัยผู้ละนกเฮาก็ได้ นี่ครับอยู่งานี่ว่าหั่น ตบหาเห็นบ่น้อ โอ้นี่เห็นนะครับ นกเขาใหญ่ครับนกเขาใหญ่ โอ้ยตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ พูนผุนมอไซค์ผมอยู่พุ่น ผมยิงจากมอไซค์ผมมา คือไม่เลยเด้ครับ พุ่น เขาแล้วคือเป็นเหลืองเนาะ กากะหลายเสียงกาฮ้องเจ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 อยู่ครับ บรรยากาศตอนเช้า ก็บ่เช้าหรอกครับพี่น้องครับ 18 โมงแล้วนะครับ ไป ขี่รถไปอีกเฮานะครับ ผมมักขี่รถเด้ครับ ผมมักนั่งซุ่มนะครับ สิได้พาพี่น้องเห็นบรรยากาศไปนำนะครับ พู้นนะครับ ต้นพู้น ว่าหั่นนี่ นกเขาใหญ่นะครับ อ้าว แต้มแรกแหกหมาน อันนี้ก็กระเป๋าลำโพงครับ กระเป๋าลำโพงครับ ห่าได้เฮา ห่าได้พาพี่น้องนั่งเปิดนะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ ครึ้มนะครับพี่น้องครับ ฝนสิตกอ่ะ มาแล้วครับพี่น้องครับ ตกแท้ละ จักหน่อยนี่นะครับ โอ้ ผมก็มาได้แต้มหนึ่งนะครับ ว่าสิพาพี่น้องไปเปิดอันลำโพงหม่องหมายเก่าเฮา คือสิบ่ไปดอกครับ นะครับ ฝนสิฮำก่อน <laughs> ผมย้านผมเมือบ่ทัน ย้านเปียกนะครับ กะคลิปนี้นะครับ ส่ำว่าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ แต่ว่าก็ได้แต้มหนึ่งอยู่นะครับ คลิปหน้าจั่งไปอีกครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมหยุดงานหลายมื้ออยู่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมพามาอีกนะครับเนาะ กะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ จั่งเจอกันมื้ออื่นเนาะครับเนาะ ฝนสิฮำก่อนนะครับ มืดมาเบิ่งเทื่อครับพี่น้องครับ ดำปืดมาละนะครับเนาะ เจอกันวิดีโอหน้าครับพี่น้องครับ